สวัสดีครับ วันนี้ขอสรุปเรื่องย่อของภาพยนตร์ซีรีส์สงครามส่งด่วน ตั้งแต่ต้นจนจบได้ดังนี้ครับ เรื่องราวเริ่มต้นด้วยสันติ ชายหนุ่มยากจนจากบ้านบนดอย ที่มีความฝันอยากจะรวย และมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เขาทำงานใช้แรงงานเป็นลูกจ้างในเหมืองทรายที่ภาคเหนือ และเป็นล่ามให้กับเถ้าแก่เจ้าของเหมือง สันติได้เห็นโอกาสทางธุรกิจจากการขนส่งพัสดุครั้งแรก เมื่อเขาพยายามส่งคุกกี้ไปให้แม่บนดอย แต่พบว่าค่าส่งเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาท แพงเกินกว่าที่เขามี ต่อมาเขาได้ไปฟังการบรรยายของคุณคณิน เจ้าของบริษัทคานินกรุ๊ปซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ สันติสร้างความประทับใจให้กับคณิน ด้วยแนวคิดทางธุรกิจที่ฉลาดเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมราคา หลังจากนั้นสันติได้ร่วมมือกับเถ้าแก่ในเหมืองทราย เพื่อผูกขาดการขายทรายให้กับคานินกรุ๊ปในราคาที่สูงขึ้น เมื่อแผนสำเร็จเถ้าแก่ให้เงินเดือนสันติ ห้าหมื่น บาท แต่สันติขอส่วนแบ่งกำไรทั้งหมดเป็นเงินก้อนจำนวน หนึ่ง ล้านบาท เพื่อนำไปทำธุรกิจ สันติย้ายมาที่กรุงเทพเพื่อทำตามความฝัน เขาทำงานหาเงินทุกอย่าง รวมถึงเป็นไกด์ที่บริษัทอุดมทัวร์ เขาได้พบกับจิมมี่นายหน้าที่ที่ดูรวย สันติลงเงินเกือบทั้งหมด หนึ่ง ล้านบาท เพื่อซื้อสิทธิ์ในการขายคอนโด สี่สิบ ห้อง ต่อจากจิมมี่ โดยหวังว่าจะได้กำไรห้องละ ห้าแสน บาท แต่เขาค้นพบว่าคอนโดที่ได้มาอยู่ใกล้เตาเผาขยะ และแทบจะร้างทั้งตึก จิมมี่หลอกเขา สันติได้รับโอกาสจากเศรษฐีชาวจีน ที่เขาเคยดูแลให้ไปงานวันเกิดของเขาที่ประเทศจีน ในงานนั้นสันติพยายามขายคอนโดให้กับเพื่อนๆเศรษฐีแต่ไม่สำเร็จ เศรษฐีท้าให้สันติดื่มเหล้าจำนวน สี่สิบ แก้ว เพื่อแลกกับการซื้อคอนโดทั้งหมด ซึ่งสันติก็รับคำท้าและพยายามทำอย่างสุดกำลัง แต่ไม่สำเร็จจนสลบไป บนเครื่องบินขากลับ สันติได้พบกับเฮียคณินอีกครั้ง คณินสนใจในตัวเขา และสันติได้เสนอโอกาสทางธุรกิจใหม่ เล่าถึงความคิดที่จะทำธุรกิจขนส่งราคาถูกในประเทศไทย โดยจะร่วมมือกับบริษัทขนส่งในจีนที่ชื่อ Easy Express ซึ่งมีค่าส่งเริ่มต้นเพียง ยี่สิบห้า บาท เทียบกับ ห้าสิบ บาทในไทย คณินมองเห็นศักยภาพในธุรกิจนี้ว่าเป็นธุรกิจหมื่นล้าน และตกลงร่วมลงทุนกับสันติ หากทำสำเร็จจะซื้อคอนโดทั้งหมด สี่สิบ ห้อง สันติและคณินเตรียมเปิดธุรกิจขนส่ง Easy Express ในไทย คณะผู้บริหารจาก Easy Express ที่จีน เดินทางมาประเมินความพร้อม รวมถึงเสี่ยวหยู ซึ่งเป็น ซี อี โอ และเป็นผู้หญิงหมวยที่สันติเคยยืมลิปสติกด้วยเงินราคาแพง เสี่ยวหยูไม่ไว้ใจสันติในตอนแรก มองว่าเขายังไม่มีประสบการณ์ สันติจึงเล่าเรื่องราวชีวิตวัยเด็ก และความฝันที่จะทำให้คนชนบทเข้าถึงสินค้าในราคาเดียวกับคนเมือง ผ่านระบบการขนส่งที่ดี ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับปีเตอร์ ประธานบริษัท Easy Express ประเทศจีน อย่างไรก็ตาม เสี่ยวหยูยังขอตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม ในการเจรจาต่อมา สันติพยายามสร้างความเชื่อมั่น ด้วยการจ้างคนไปยืนต่อแถวส่งของ เพื่อแสดงให้เห็นว่ามีผู้ใช้บริการจำนวนมาก เซียวหยูจับได้ว่าสันติจัดฉาก คนนินรู้เรื่องเข้าและไม่พอใจ จึงให้เงินสันติ ห้า ล้านบาท เพื่อแก้ปัญหาและเตือนไม่ให้ทำลายธุรกิจอีก ก่อนเปิดตัวบริษัท เฮียคณินแอบเพิ่มหุ้นใน Easy Express จาก ร้อย ล้านบาท เป็น พัน ล้านบาท ทำให้สัดส่วนหุ้นของสันติลดลงอย่างมาก คนนินจึงให้เคนลูกชายของเขาเป็นผู้บริหาร Easy Express ในไทยแทน โดยอ้างว่าปีเตอร์ไม่ไว้ใจสันติ และคนนินเองก็ไม่คิดจะให้คนที่จ้างคนมาต่อแถวขึ้นมาบริหาร สันติรู้สึกเหมือนถูกหักหลัง และประกาศว่าจะเปิดบริษัทขนส่งของตัวเองให้ใหญ่กว่าคานินกรุ๊ปหลายสิบเท่า สันติเดินทางไปประเทศจีน และได้พบกับลุยเจีย โปรแกรมเมอร์มือทองตามคำแนะนำของเสี่ยวหยู หลังจากความพยายาม ลุยเจียตกลงร่วมงานกับสันติในการสร้างแอปและระบบขนส่งใหม่ เสี่ยวหยูที่กำลังมีปัญหาเรื่องหนี้สินของพ่อ ก็ตัดสินใจเข้าร่วมทีมในตำแหน่ง ซี อี โอ ด้านการเงิน ทั้ง สาม คนคือ สันติ ลุยเจีย และเสี่ยวหยู จึงร่วมกันก่อตั้งบริษัทขนส่ง Thunder Express ขึ้น Thunder Express เริ่มต้นทำงานอย่างหนัก คนนินและเคนคู่แข่งจาก Easy Express เปิดตัวแอปของเขาด้วยค่าส่งเริ่มต้น ยี่สิบห้า บาท ซึ่งเป็นราคาเดียวกับที่สันติเคยวางแผนไว้ และเคนได้ใช้เรื่องราวชีวิตของสันติในงานแถลงข่าวทำให้สันติโกรธและเจ็บแค้นมาก Thunder Express เผชิญความท้าทายมากมาย Easy Express เริ่มปฏิบัติการโจมตี Thunder Express ด้วยการส่งพัสดุปลอมจำนวนมาก ไปยังที่อยู่ที่ไม่ถูกต้อง เพื่อทำให้คลังสินค้าของ Thunder Express ล้น และสร้างภาระให้กับไรเดอร์ สันติแก้เกมด้วยการสั่งให้ทีมเทคนิคบล็อกที่อยู่บ้านร้างออกจาก
ระบบ นอกจากนี้ Thunder Express ยังต้องต่อสู้กับการแข่งขันด้านราคา และพยายามขยายสาขา ทีมงานของ Thunder Express ทำงานหนักมาก แม้จะเผชิญปัญหาขาดทุนและหนี้สิน เสี่ยวหยูและสันติต้องพยายามหาเงินลงทุนเพิ่มขึ้น สันติตัดสินใจทำแคมเปญค่าส่งเริ่มต้น สิบเก้า บาททั่วประเทศ เพื่อดึงลูกค้า แคมเปญนี้ทำให้มียอดส่งจำนวนมาก แต่ก็ทำให้บริษัทขาดทุนหนักขึ้น และนำไปสู่การลดเงินเดือนพนักงาน ซึ่งสร้างความไม่พอใจในหมู่ไรเดอร์ รวมถึงธงน้องชายของสันติ และบอมเพื่อนสนิท ภายในบริษัท Thunder Express มีหนอนบอนไส้คอยส่งข้อมูลภายในให้กับเคน เซียวหยูถูกสงสัยว่าเป็นหนอน แต่ความจริงคือลีนุก หนึ่งในทีมเทคนิคของลุยเจีย ที่ทำไปเพราะเคนเสนอเงินรักษาแม่ที่ป่วยหนักของเธอ สถานการณ์ทางการเงินของ Thunder Express ย่ำแย่ เซียวหยูเดินทางไปหาอาริส นักลงทุนเพื่อขอเงินกู้ แต่ก็ถูกเรียกค่าหุ้นเพิ่ม คนนินจึงเสนอซื้อบริษัท Thunder Express ในราคา พันสองร้อย ล้านบาท แต่สันติปฏิเสธ ในที่สุดเซียวหยูตัดสินใจเอาเงินก้อนสุดท้ายที่มี สามสิบสี่ ล้านบาท มาให้บริษัทกู้โดยไม่มีกำหนดคืน เพื่อช่วยให้บริษัทอยู่รอด และแสดงความเชื่อมั่นในตัวสันติ เซียวหยูสัญญากับเหลี่ยมแฟนหนุ่มว่าจะกลับไปแต่งงานหลังจากการแข่งขันครั้งใหญ่ การแข่งขันครั้งสำคัญคือการชิงสัญญาเป็นบริษัทขนส่งหลักให้กับมอลลี่แพลตฟอร์มขายของออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย การคัดเลือกประกอบด้วยหลายรอบ และการทดสอบความสามารถในการขนส่งปริมาณมากในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด Thunder Express เข้าสู่รอบสุดท้ายพร้อมคู่แข่งสำคัญอย่าง Easy Express และ Phoenix ในคืนวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ซึ่งเป็นวันที่มีการแข่งขันวัดยอดส่งสูงสุด Easy Express พยายามขัดขวาง Thunder Express ด้วยวิธีการต่างๆ ลีนุก ภายใต้แรงกดดันจากเคน ได้ลบโปรแกรมคัดแยกพัสดุของ Thunder Express ออกทำให้ระบบคลังสินค้าเป็นอัมพาต ลุยเจียเสียใจมากที่ลีนุกเป็นหนอนบ่อนไส้ สันติจึงแก้ปัญหาเฉพาะหน้า โดยระดมพนักงานและญาติมิตรทุกคนมาช่วยกันคัดแยกพัสดุด้วยมือ และตัดสินใจขายทรัพย์สินส่วนตัวเพื่อเป็นค่าใช้จ่าย แม้จะเผชิญอุปสรรค เช่น รถขนส่งจากภาคอีสานไม่พอ การยกเลิกของรถที่จองไว้ และการถูกตำรวจสกัด และรถขนพัสดุพลิกคว่ำ แต่ด้วยความช่วยเหลือจากทีมงาน เพื่อนเก่าอย่างบอมและทีมเด็กดอย และการจัดการปัญหาอย่างชาญฉลาดของเสี่ยวหยู ที่นำเงินสำรองมาเช่าเครื่องบินขนส่งสินค้า Thunder Express ก็สามารถขนส่งสินค้าทั้งหมดไปยังสนามบิน และส่งไปถึงปลายทางได้ทันเวลา สุดท้าย Thunder Express ชนะการแข่งขัน และได้เซ็นสัญญาเป็นบริษัทขนส่งหลักให้กับมอลลี่ ความสำเร็จนี้ทำให้ Easy Express ต้องยอมรับความพ่ายแพ้และขายธุรกิจไป เคนรู้สึกไร้ค่า และตัดสินใจลาออกจากบริษัทของพ่อเพื่อตามหาเส้นทางของตัวเอง หลังจากการแข่งขันครั้งใหญ่ เสี่ยวหยูทำตามสัญญาและกลับไปแต่งงานกับเหลี่ยมคู่มั่นที่ประเทศจีน บริษัท Thunder Express เติบโตขึ้นอย่างมาก ในที่สุดสันติก็ได้แสดงความสำเร็จให้แม่รู้ ด้วยการเป็นยูนิคอร์นตัวแรกของประเทศไทย เรื่องราวปิดท้ายด้วยสันติเดินทางไปประเทศจีน และได้มอบเช็คเงินสด สองร้อย ล้านบาทคืนให้กับเสี่ยวหยู ซึ่งมากกว่าเงินที่เธอให้บริษัทยืมไป เพื่อแสดงความขอบคุณในความสำเร็จ และทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไปตามเส้นทางของตัวเอง ขอขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับฟังจนจบ แล้วพบกันในตอนต่อไปครับ